สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ลบเพื่อนที่เราตั้งค่าไว้เจาะจงเอาไว้ครับออกจากโพสต์ที่เราต้องการที่จะไม่ให้เพื่อนคนนั้นนะครับเห็นโพสต์เรานะครับ หรือคุณผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะครับ วิธีการลบเพื่อนที่เจาะจงออกทำยังไงนะครับ ผมมีวิธีง่าย ๆ ครับ ง่ายกว่าตอนที่เราไปตั้งค่าครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราไปที่โพสต์นั้นนะครับ โพสต์ที่เราต้องการจะยกเลิกนะครับ หรือลบเพื่อนที่เจาะจงออกนะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดครับ ด้านบนขวามือ แล้วก็มาที่แก้ไข โพสต์ครับ เราก็ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ มาด้านบนนะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ หรือเป็นรายชื่อเพื่อนคนนั้นนะครับ ที่เราให้เขาเห็นโพสต์เนี้ยครับ หรือเราเจาะจงเอาไว้แล้วก็ให้เราบันทึกเพื่อนที่เจาะจง คราวนี้ครับ เขาก็จะมี list นะครับ หรือติ๊กถูกอยู่ข้างหน้าเพื่อนคนนั้นก็ติ๊กออกเลยครับ มีกี่คนนะครับ อยากให้คนไหนเห็นไม่เห็นนะครับ ก็ติ๊กถูกออกอย่างเดียวเลยครับ หลังจากนั้นกดออกครับ กลับไปครับ แล้วก็กดบันทึกครับผม พอกดบันทึกแล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้ยังเป็นรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ เราต้องไป refresh ครับ refresh ก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ แล้วก็กด เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยครับ เอานิ้ว นะครับ เลื่อนลงมาให้เป็นรูปกลมๆแบบนี้นะครับ2ครั้งครั้งหนึ่ง2ครั้งก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ของผมก็จะเป็นเฉพาะฉันเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือ นะครับ เข้าไปอีกทีนะครับ หรือเราจะไปตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ เป็นสาธารณะก็ได้นะครับ แต่เพื่อนที่เจาะจงจะไม่มีแล้วเห็นไหมครับ จะหายไปแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เองครับผมวิธีการลบเพื่อนที่เจาะจง นะครับ ออกจากโพสต์นะครับผมง่าย ๆนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สอบถามเข้ามาเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นสอบถามเข้ามาเยอะมากหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอเยอะมากให้สอนวิธีการลบเพื่อนที่เจาะจงนะครับ ออกจากโพสต์นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำได้ครับผมรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel สอนอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ